วิธีการเก็บรักษาอายุขนมแบบที่รายใหญ่เขาทำกันนะคะ โดยที่รายเล็กอย่างเราก็ทำได้ ผู้ผลิตรายใหญ่เนี่ยจริงๆถามว่าขั้นตอนเทคนิคต่างๆเนี่ยเขาทำมากันยังไง เพราะว่าผู้ผลิตรายเล็กๆอย่างเราก็กังวลนะคะ เราก็กลัวว่าไอ้ที่เราทำออกไปอ่ะมันถูกหรือเปล่านะ มันเป็นสิ่งที่ทำออกไปเนี่ยแล้วมันจะส่งผลกระทบกับผู้บริโภคทำให้เราอ่ะที่เป็นผู้ผลิตรายเล็กตั้งแต่ผู้เริ่มต้นเนี่ยก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่าไอ้ที่เราทำออกไปเนี่ยมันจะถูกต้องทำเนี่ยจะเริ่มอะไรบ้าง แล้วสามารถที่จะการันตีผลลัพธ์ได้เลยไหม หรือว่าต้องให้คนอื่นนะคะ ที่มีความเชี่ยวชาญการันตี หรือว่าพูดง่ายๆเป็นสถาบันต่างๆ ที่เขารับรองเนี่ยมาการันตีผลลัพธ์ของอายุขนมของเรามดจะบอกเลยตรงนี้นะ ว่าไม่เกี่ยวนะคะแล้วก็ไม่ใช่ด้วยนะคะ ยกเว้นว่าถ้าวันนี้เราเนี่ยจะทำสินค้าเพื่อที่จะไปเขาเรียกว่าไปฝากเขาขาย เหมือนเราเนี่ยจะทำสินค้าเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นอ่ะอันเนี้ย process ตรงเนี้ยมันจะมีเพิ่มมากขึ้น เขาเรียกว่าเป็นขั้นตอนที่เพิ่มมากขึ้น โดยปกติอะค่ะ สินค้าที่ทำมานะคะ แล้วผู้บริโภค ถ้าเราเป็นผู้ผลิตแล้วก็ขายเอง เป็นจากเราเป็นผู้ผลิตไปถึงผู้บริโภคเลยเนี่ย อันนี้ไม่จำเป็นนะคะ ทุกคนไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าไปส่งตรวจให้วุ่นวาย ยกเว้นว่าถ้าใน process ขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวมดอาจจะพูดถึงแน่นอนนะคะ แต่ถ้าวันนี้เริ่มจากการที่ เราเนี่ยอยากทำสินค้าให้ถูกต้อง เก็บจากเราให้ถูกต้อง ก่อนที่จะไปส่งถึงมือผู้บริโภคเนี่ยทำให้ถูกต้องควรจะทำยังไง มีขั้นตอนยังไงบ้างนะคะ ว่าหัวข้อเราวันนี้มดเชื่อว่าหลายๆคนติดคนที่เข้ามาถามมดอะคือกังวลแล้วก็สับสนนะคะ ไม่รู้จะเริ่มยังไง บางคนทำขนมหลายๆอย่าง ไม่รู้จะเริ่มยังไงอะข้อแรกนะคะ ข้อแรกเลยก็คือว่าถ้าวันนี้ เรา จะทำขนม ให้การเก็บสินค้าของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพเหมือนเจ้าใหญ่ๆนะคะ ข้อแรกคือให้เราถามก่อนว่าสินค้าของเราเนี่ยเป็นสินค้าประเภทไหน เป็นของสด เป็นของแห้ง เป็นของที่อายุนานๆนะคะ ให้เราถามมาก่อนว่าถามใจเราก่อน ไม่ใช่ถามใคร ถามใจเราว่าเอออะไรที่มันควรจะเป็น อะไรที่มันควรจะต้องเป็นสินค้า ที่อยู่ในใจเรา แล้วเราอยากจะขายกี่เดือน ขายถ้าเป็นของไม่แช่เย็น อยากจะอายุนานแค่ไหนนะคะ เก็บนานแค่ไหน เก็บเกิน สามวัน เจ็ดวัน ห้าวัน สิบ สิบห้าวันอะไรอย่างเงี้ย ถามตัวเราก่อน ถามสินค้าก่อน ถามว่าทำไมถึงต้องถามตั้งแต่แรก ทำไมถึงต้องตอบ ให้ชัดให้เคลียร์ตั้งแต่แรก เพราะว่าถ้าวันนี้เราไม่ถามสินค้าของเราเวลาเราพัฒนาไปอ่ะ เราจะเปะปะมาก มั่วซั่วมากนะคะ ไม่รู้ว่าเอาตกลงจะแช่เย็นหรือไม่แช่เย็น ทำให้เวลาเราทำสินค้าออกมา มันก็จะทำหลายๆครั้ง หลายขั้นตอนนั่นเองทุกคน มันจะทำให้เราเหนื่อย นะ ให้เราถามมาก่อน อันนี้คือข้อแรกนะคะ ข้อสอง ให้เราเลือกบรรจุภัณฑ์ เลือกบรรจุภัณฑ์มาสักสองอย่างขึ้นไป ประมาณสักหนึ่งถึงสอง สองแบบก็ได้ อย่างมดยกตัวอย่างมีน้องคนนึงเนี่ย เขาทำเป็นป๊อปคอร์นขายใช่ไหม เขาก็สงสัยว่า ไอ้ระหว่างบรรจุภัณฑ์ที่เขาเลือกมากับบรรจุภัณฑ์ที่ พี่มดมีในใจอ่ะเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าที่พี่มดมีในใจเนี่ยถ้าจะแนะนำเนี่ยอยากจะได้สัก สองถึงสาม แบบเนี่ยควรจะเลือกแบบไหนอย่างที่มดเคยบอกไปเรื่องบรรจุภัณฑ์มันมีผลกับอายุขนมมากมันเหมือนอย่างนี้ทุกคนให้เข้าใจตรงกันก่อน บรรจุภัณฑ์นะคะที่ดีมันจะทำให้ขนมของเราอะค่ะอายุสินค้าเนี่ยมันนานมากขึ้น จากปกติสมมุติว่ามันอยู่ในกล่องหน้าตาเป็นแบบมีฝาเปิดปิดอย่างเงี้ยค่ะสมมุติว่ามันอยู่ได้ห้าวันวันนี้เพื่อนๆก็เปลี่ยนไปใส่เป็นฝา top seal เคยเห็น top seal ไหมที่มันต้องฉีกต้องใช้แรงฉีกอะนั่นแหละสมมุติว่าวันนี้ไปเปลี่ยนไปใช้ฝา top seal เพื่อนๆก็จะได้อายุขนมอะในสูตรเดียวกันนะคะใน สภาวะการเก็บเหมือนกันมันแตกต่างกันออกไปอะสมมติวันนี้เรายกตัวอย่างกันอย่างนี้ง่ายๆ ถ้าเราอยากจะขายขนมเป็นแบบสินค้าไม่แช่เย็นนะคะ อยากจะอยู่ข้างนอกตู้เย็นเนี่ยให้ได้แบบเจ็ดวันขึ้นไป เจ็ดวันขึ้นไปทีนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าขนมอะไรอะที่อยู่ได้เกินเจ็ดวันมันก็ต้องเป็นขนมที่ มีความชื้นค่อนข้างต่ำไม่ใช่แบบหน้าครีม นะคะหน้าวิปครีมเยิ้มๆเนี่ยมันอยู่ไม่ได้อยู่แล้วอยู่นอกตู้เย็นไม่ได้อยู่แล้วนะคะมันก็บูดถูกปะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องรู้สภาพของขนมก่อนว่า ว่ามันควรจะเป็นยังไงอะที่เราเคยเห็นมันก็จะเป็นอารมณ์เค้กโบราณเค้กโบราณที่มันแบบเป็นหน้าส้มหน้าหน้าที่ตกแต่งด้วยบัตเตอร์ครีมแล้วก็ข้างในอะค่ะเขาก็จะเป็นเนื้อของตัวบัตเตอร์เค้กใช่ไหมคะที่เราเคยเห็นทีเนี้ยเจ้าเค้กพวกเนี้ยค่ะมันก็จะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอายุของเขาเนี่ยมันจะนานกว่าเค้กทั่วๆไปนิดนึงอยู่แล้วตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเนื้อเค้กนะคะที่มันค่อนข้างแห้งกว่าแบบอื่นแล้วก็ตัวหน้าเขาอะค่ะที่มีรสหวานๆนะคะเข้ามา แบบมีเป็นแยมๆด้วยนะคะเพราะว่าแล้วก็น้ำตาลมันก็สูงแล้วบวกกับบัตเตอร์ครีมนะคะที่อายุการเก็บของบัตเตอร์ครีมเนี่ยมันก็ยาวนานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะสิ่งต่างๆพวกนี้มันก็เป็นปัจจัยแวดล้อมที่ทำให้อายุขนมเนี่ยมันอยู่ได้เกินห้าวันถึงเจ็ดวันทีนี้ พอเราตอบได้แล้วว่า ตัวเค้กโบราณที่เราอยากขายเนี่ย เราอยากได้อายุขนมเนี่ยถึงสิบวันเลยนะคะแบบเจ็ดวันเนี่ยเราไม่ไหวแล้วเราอยากให้อายุสินค้ามันนานขึ้นเพื่อให้การตัดจ่ายการขายของเรานะคะหรือว่าผู้บริโภคเนี่ยซื้อไปเนี่ยทานได้หลายวันอะไรแบบนี้นะคะสิ่งหนึ่งที่ต้องตามมาก็คือแสดงว่าบรรจุภัณฑ์แบบเดิมอะค่ะมันไม่สามารถใช้ได้แล้วทุกคนมันไม่ตอบโจทย์ในเรื่องของอายุวันเพราะอะไรเพราะไอ้กล่องที่มันมีฝาเปิดอย่างเงี้ยปุ๊บเหมือนเป็นกล่องเค้กปกติอะ มันไม่ตอบโจทย์เพราะว่า มันมีอากาศที่สามารถผ่านถ่ายผ่านได้อย่างง่ายดายอากาศนะคะมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ขนมของเราอะมันเสื่อมเสียได้เร็วขึ้นไม่ว่าจะเป็นการแห้งของเนื้อเค้กหรือการขึ้นราต่างๆนะคะทุกคนอันนี้มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่มดบอก ข้อแรกถามก่อนว่าสินค้าเราจะขายแบบไหนขายแช่เย็นขายไม่แช่เย็นจะขายอายุนานแค่ไหนนะคะให้ตอบคร่าวๆมดบอกก่อนว่ามันใช่มันไม่ได้ทั้งหมดหรอกทุกคนมันไม่ได้แบบว่า โหเชฟวันนี้จะรู้เลยเหรออยากขายขนมอายุสิบวันมันต้องได้สิบวันสิไม่ใช่สิ่งที่มดอยากให้ทำก็คือ ให้คร่าวๆมาก่อน มีในใจตั้งแต่เท่าไหร่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์นะคะ หรือเป็นกระทั่งอายุวันเนี่ย มันมีผลต่ออายุขนมหมดเลย ส่วนมาก เวลาที่เขาทำสินค้าขึ้นมา หนึ่งถึงสอง อย่างเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เขาจะต้องทำตามมาก็คือต้นทุนสินค้า ในในสายงานโรงงานนะคะ ก็คือทำควบคู่กันไปกับ อ่า product ที่เราจะเก็บอายุสินค้านั่นแหละ เพราะว่าต้นทุนสินค้าบางคนทำไปจนจบ process แล้วอะ แล้ว ต้นทุนราคาไม่ได้ มันก็คือเท่ากับเหมือนไปเริ่มนับหนึ่งใหม่ ไปขายใหม่นะคะ ไปแบบเหมือนกับไปเริ่ม run ในการเก็บอายุใหม่ทุกคน มันก็ไม่โอเคใช่ปะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งหนึ่งอย่างที่บอกว่า ถ้าวันนี้อยากทำให้เป็นแบบเหมือนมืออาชีพเลย ตอบมาเลยนะ ชัดๆเลยนะคะว่าเราเนี่ยจะขายแบบไหน นะคะ แล้วก็รวมไปถึงบรรจุภัณฑ์ที่เราเลือกด้วย